ไหนที่เป็นทางแยกไม่มีสัญญาณไฟเบรกชะลอเอาไว้จะปลอดภัยกว่าครับ
บางคนตายเลยนะไปชนเพราะเหล็กทั้งคันไอ้รถใหญ่พวกนี้
โอ้โหดูฮะ
ใช่ค่ะ
อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีสัปดาห์สัก2 สัปดาห์ก่อนเราจะเห็นว่าหลุมมันทรุดลงไปจำได้ไหมที่รถบรรทุกหนักอ่ะ
ไอตัว B สีเขียวๆอะนะ
แต่ว่ารอบนี้เกิดขึ้นแถวแถวย่านปากเกร็ดนนทบุรีฮะแล้วอากัปกิริยาคล้ายๆกันคือเจอหลุมยักษ์ซึ่งเป็นท่อร้อยสายไฟใต้ดินฮะ
ครับ
แล้วเหรอ โอ้โหจะมีอะไรนักนะอย่าไปพูดอย่างนั้นกับเด็กนะคะ ดิฉันเคยได้ยินกับหูเลยเวลาที่ลูกอกหักซึมเศร้าพอถามเป็นอะไรอะลูกพอลูกบอกอกหักอะแม่แม่บอกโอ๊ยตัวแค่นี้จะมีความรักทำไมไม่ไปตั้งใจเรียนคุณพ่อคุณแม่อย่าไปพูดแบบนั้นกับเขาเลยนะคะเพราะว่าถ้าพูดแบบนี้ปั๊บเนี่ยเขารู้สึกว่าห่างไกลกันแล้ว
โดดเดี่ยวเลยคราวนี้
ไม่เข้าใจแล้วพ่อแม่ไม่เข้าใจลูกแล้วทางที่ดีพอเห็นเขาเริ่มมีอาการแปลกๆเนี่ยค่อยๆถามเขาเอาอกหักเหรอลูกเอามานั่งนั่งนั่งไหนคุยกันซิมันอกหักเป็นยังไงเขาทำอะไรกับหนูแล้วหนูรู้สึกยังไงอยู่ในตอนนี้ให้เวลาใส่ใจเขานิดนึงค่ะเพราะว่าตอนที่เป็นวัยรุ่นโดยเฉพาะวัยรุ่นสมัยเนี้ยยุคนี้แตกต่างจากยุคคุณพ่อคุณแม่และที่จะลุกขึ้นมาแกร่งกล้าด้วยตัวเอง
ครับ
มันโซเชียลมันเยอะบางทีพออกหักเห็นเขาไปโพสต์กับผู้หญิงคนใหม่โอ้ยมันยิ่งช้ำมันยิ่งเศร้าเข้าไปอีกเข้าใจเขาเถอะนะคะให้เวลาเยียวยาเขาเพื่อให้เขามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเพราะว่าเด็กแต่ละคนน่ะคือด้วยความที่พ่อแม่ทำงานหนักไงบางทีอาจจะมีเวลาให้ภูมิคุ้มกัน
ครับ
น้อย
เรื่องความรักเขาน้อยให้เข้าใจเขาตรงนี้ด้วยจริงๆเถอะค่ะ
ใช่ให้เขารู้สึกว่าครอบครัวเป็นพื้นที่ปลอดภัย
เป็น safe zone ที่เขาจะเล่าแล้วไม่ถูกมองว่าเป็นตัวตลกหรือเป็นเรื่องที่มันไม่สมควรน่ะ
อย่าให้มองว่าเป็นเรื่องไร้สาระนะฮะเดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้าไปดูแก๊งเงินกู้โหดหน่อยลูกหนี้เนี่ยขาดส่งแค่3วันแต่3วันนี้เจ้าหนี้บอกทนไม่ได้ครับพาพวกบุกเข้าไปแล้วกระทืบเละคาบ้านฮะ
ค่ะ
ไม่จ่าย3 วัน
ทุกครั้งที่เข้าครัว มีความท้าทายรออยู่เสมอ เพราะเส้นทางความอร่อยไม่มีที่สิ้นสุด น้ำมันพืชเกสรจุดประกายให้ทุกจานเป็นไปได้
เพราะลูกสำคัญที่หนึ่งเสมอ กี้เลือก HiQ One Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะและมี DHA ให้เขาเผชิญทุกความท้าทาย กี้มั่นใจ HiQ One Plus Super Gold
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
ผมมีอะไรจะให้
อะไรเหรอ
แถแดน
อะไรเนี่ย
ใหม่เบนโตะรสซอสโคชูจัง อร่อยเข้มและรสซอสเผ็ดเกาหลี อร่อยเด็ด เบนโตะอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ
มหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้า ลดเวอร์2ค่ายดัง แกะกล่องปะทะราคา ทีวี ตู้เย็น เครื่องซักผ้า เครื่องปรับอากาศจาก 15 แบรนด์ดัง จะซื้อต้องรีบซื้อ ลดหยุดโลก 18-26 พฤศจิกายนนี้ที่ Impact
เค้กโรลนุ่มฟูชูใจ ความสุขของเบลล่า Farmhouse Farmhouse Coco Love น้ำมะพร้าวที่ทำให้เบล สดชื่น เหมือนมีความรักเลยอะ น้ำมะพร้าวแท้100%ที่เบลล่าดื่มทุกวัน Coco Love
หลากหลายอาการจากกรดไหลย้อน บรรเทาด้วย 7 คุณสมบัติจากกาวิสคอน Dual Action ชนิดน้ำ
หน้ามีปัญหาใช้ 3 ตัวช่วยจากจุฬาเฮิร์บแต่ยิ่งบวก ยิ่ง boost บวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยา ช่วยลดเลือนริ้วรอย ฝ้าแดดดูจางลง และหน้าดูใสใน 7 วัน แครอทลำไย แตงโม บวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยา จากจุฬาเฮิร์บ
ซีรีแลคจูเนียร์ 5สารอาหารจากซีรีแลคจูเนียร์
มี 5 สารอาหารสำคัญ
yellowthai.com เช็ค ช็อป ชัวร์ได้อย่างที่ชอบ
กลับมาแล้วสนามอ่านเล่น งานหนังสือที่ช็อปสนุกสุดส่งท้ายปี พร้อมคอนเซปต์งานเชียร์ลีดเดอร์อ่านสนุกเชียร์สนั่นพบกับสำนักพิมพ์ชั้นนำกว่า 200 สำนักพิมพ์และโปรโมชั่นหนังสือใหม่เหล่านักอ่านวอร์มร่างกายให้พร้อม บุ๊กบุฟเฟ่หยิบหนังสือไม่อั้นเพียง 199 บาท ภายในเวลา 15 นาที เปิดรับบัตรคิวหน้างานล่วงหน้า 30 นาที โดยจะมีวันละ 18 รอบ ยังมีกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย งานเริ่มวันนี้ถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาที่3ย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น 5 3ย่านมิตรทาวน์
เดลี่แซนด์วิชไร้ขอบ นุ่มไส้แน่น ความสุขของเบลล่า
Farmhouse Farmhouse
ไออาปาเช่
เดี๋ยวสิจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
ซีรีแลคจูเนียร์5สารอาหารจากซีรีแลคจูเนียร์
มี 5 สารอาหารสำคัญ
ว้าว Perfect Smile ก้นแห้งสบาย
ใหม่พรีเมียมเอ็ม Perfect Dry ซึมซับทันที เพราะมีแผ่น Speed X Dry
ก้นแห้งสบาย
มามีโปโกแห้งสบายไม่ซึมใหม่พรีเมียมเอ็ม Perfect Dry
ชีวิตอาจไหลไปตามกระแส แต่อย่าลืม
ตัวตนของตัวเอง คงเสน่ห์เฉพาะตัว เหมือนความหอมอร่อยลงตัว ของซุปเปอร์กาแฟ3 in 1 ซุปเปอร์มั่นใจกับเสน่ห์เฉพาะตัว
เมื่อก่อนการเสียวฟันเป็นปัญหามาก ดีที่เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟัน ตอนนี้เสียวฟันก็ลดลง แถมรู้สึกปากสะอาดอย่างที่ล่ำลือกัน ที่คุ้มมากคือหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ 6 เดือนเลยครับ เทพจริง เทพไทย
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลากหลายอาการจากกรดไหลย้อน บรรเทาด้วย 7 คุณสมบัติจากกาวิสคอน Dual Action ชนิดน้ำ
ผิวดู glow ใสได้
9 ใน 10 ของคนทำทรีทเมนต์ที่คลินิกเลือกใช้ L'Oreal Paris Glycolic Bright Serum ผิวดู glow ใสทันที ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ 57% Glycolic Bright Serum
มีแบบซองด้วยนะ
จาก L'Oreal Paris
เพราะเราคู่ควร
เตรียมความพร้อม
เฝ้าระวังสัญญาณ
เพราะทุกสัญญาณต้องได้รับการตอบรับ NT อยู่ตรงนี้เพื่อเชื่อมต่อคนไทยทุกคน NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
ด้วยตะวันซองใหญ่ถึงจะม่วนสุดๆฉลองสอบเสร็จก็ม่วน ปาร์ตี้ไหนๆก็ม่วนขึ้นอีก เข้ากันกับทุกเมนูซองใหญ่จุใจตะวันกินกับอะไรก็อร่อย
สนับสนุนโดย Air Carrier Copper 11 ล้ำกว่าเดิม สั่งงานได้ทุกที่ผ่านมือถือ ใหม่ Tractor Kubota Air Cabin เปิดโลกความเย็นสบายคุ้มสยบร้อน สาหร่ายเคลือบทอดกรอบสไตล์เกาหลี ว้าว บูกาชิป ทะลุกรอบความอร่อย สบู่เบนเน็ต CNE ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับ1 8 ปีซ้อน
7:47 นาทีนะครับคุณผู้ชมเตือนกันตลอดเลยเวลาตัดสินใจไปกู้เงินจากแก๊งเงินกู้นอกระบบเนี่ยสิ่งที่เราต้องเสี่ยงมีหลายอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยโคตรโหดนะ
จริง
อย่างแรกเลยนะดอกเบี้ยโคตรโหดแล้วเวลาจ่ายไปบางทีเนี่ยจ่ายจนมันเกินเงินต้นไปแล้วเราก็ยังปลดหนี้ไม่ได้แล้วอย่างที่สองที่ต้องกังวลก็คือแล้วเวลามาทวงหนี้เนี่ยมันโหดขนาดไหนครั้งนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมขาดส่งดอกแค่3วันเท่านั้น3วันวันละ200รวมเป็นทั้งหมด600บาทเจ้าหนี้ส่งไอ้แก๊งเงินกู้เนี่ยนะฮะมาทวงถึงที่ร้านคาแคร์และสุดท้ายกระทืบเละคาร้านครับ
ยังไม่มีใครเจ็บยังไม่มีใครตายนะครับทางผู้รับเหมาก็คือบริษัทชิโนไทยคอนสตรักชั่นส่งเจ้าหน้าที่มาจัดการแก้ไขเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วฮะ
ครับ
พอเป็นแบบนี้ก็ดูอันตรายนะคะคุณผู้ชม
สยองอะดีฮะ
เดี๋ยวดูเรื่องของความรักกันหน่อยดีกว่าถ้าความรักที่สมหวังเราก็มีความสุขใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่ารักที่มันผิดหวังทีนี้ก็อกหักสิคะคุณผู้ชมแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยอกหักเรารู้วิธีเยียวยาหัวใจของตัวเองได้แต่ว่าถ้าเป็นวัยรุ่นวัยที่เพิ่งจะรู้จักกับความรักเขายังไม่มีวิธีการรับมือกับความเจ็บปวดมีน้องอยู่คนนึงค่ะคุณผู้ชมน่าจะเป็นรักครั้งแรกด้วยอกหักแล้วผูกคอตายค่ะ
ใช่
กลับมาลูกเย้โอ้โห